สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำเรื่องมุม เราจะเขียนข้อกำหนดที่ทำให้ได้รูปต่อไปนี้ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ เขียนข้อกำหนดที่ทำให้ได้รูปต่อไปนี้ มีรูปมาให้นะคะ แล้วให้เขียนข้อกำหนดให้สังเกต มีหัวลูกศรสองข้าง มีหัวลูกศรสองข้าง ก็คือเป็นเส้นตรงสองเส้นตัดกันนะคะ มีจุดตัด เราจะอ่านเส้นตรงแรกก่อนค่ะ ก็คือเส้นตรง A B เขียนตามที่โจทย์กำหนดมานะคะ ดังภาพก็คือเส้นตรง A B และเส้นตรงอะไรคะ ตามที่โจทย์กำหนดเลย และเส้นตรง C D นะคะ เขียนตัวอักษรตามที่โจทย์กำหนดค่ะ ตัดกันนะคะที่จุด ตัดกัน ที่จุด E ที่จุด E นะคะ ตัวอักษรตามในโจทย์เลยค่ะ เราก็จะได้เส้นตรง AB และเส้นตรง CD ตัดกันที่จุด E ก็คือทำให้เกิดภาพนี้นะคะ มีภาพมาให้เขียนข้อกำหนดที่ทำให้ได้รูปต่อไปนี้ จากภาพมีเส้นตรงมาให้นะคะ แล้วก็มีจุดที่อยู่บนเส้นตรงกับจุดที่ไม่ได้อยู่บนเส้นตรง เราก็จะบอกได้ว่าจุดใดที่อยู่บนเส้นตรงคะ ก็คือ ตามที่โจทย์กำหนดเลยค่ะ จุด E อยู่บนเส้นตรงนะคะ อยู่บน เส้นตรง PN ตัวอักษร ตามที่กำหนดมาเลยค่ะ ต่อไปแต่จุดอะไรคะ แต่จุด O ไม่อยู่บน เส้นตรง PN จากภาพเราเขียนข้อกำหนดได้ว่า จุด E อยู่บนเส้นตรง PN แต่จุด O ไม่อยู่บนเส้นตรง PN ตัวอักษรตามที่โจทย์กำหนดนะคะ มีภาพมาให้เขียนข้อกำหนดที่ทำให้ได้รูปต่อไปนี้ มีภาพมาให้นะคะ มีหัวลูกศรสองข้างก็คือเส้นตรง มีเส้นตรง AB เส้นตรง C D เส้นตรง F G ให้สังเกตตัวอักษรที่มีสีเดียวกันนะคะ ก็คือเส้นเดียวกัน ส่วนจุด E กับจุด S ก็คือจุดตัดที่เกิดขึ้นจากที่เส้นตรงตัดกันนะคะ เรามาดูตัวสีน้ำเงินก่อนค่ะ ก็คือเส้นตรง AB ตัวอักษรเขียนตามที่โจทย์ให้มานะคะ เส้นตรง A B ตัดเส้นตรงอะไรก่อนคะที่อยู่ทางด้านล่าง ตัด เส้นตรง CD ตัวอักษรนะคะ ตามที่โจทย์กำหนด ใส่สัญลักษณ์ทางด้านบนด้วยค่ะที่จุดอะไรคะ ที่จุด ตำแหน่งที่ตัวอักษรสีแดงนี้ ที่จุด E และเส้นตรง AB ก็ยังตัดกับเส้นที่มีตัวอักษรสีเหลืองด้วยใช่ไหมคะ และตัดเส้นตรง F G เส้นตรง F G ตัวอักษรตามโจทย์เลยค่ะ ที่จุด ตำแหน่งนี้นะคะก็คือตำแหน่งของจุดตัด ที่จุด H เส้นตรง AB ตัดเส้นตรง CD ที่จุด E และตัดเส้นตรง FG ที่จุด H ก็จะได้ดังภาพค่ะ มีภาพมาให้เขียนข้อกำหนดที่ทำให้ได้รูปต่อไปนี้ มีเส้นตรงอยู่3เส้นนะคะ ก็คือเส้นตรง CT เส้นตรง TA และเส้นตรง CA เราก็จะเขียนได้ว่า เส้นตรง CT ตัวอักษรนะคะ ตัวแรก ตัวที่2ให้สังเกตก็จะได้เส้นตรง C T ต่อไปดูเส้นต่อไปนะคะ ก็คือเส้นตรง T A ต่อไปดูเส้นต่อไปค่ะ และเส้นตรง C A เขียนอักษร ตามที่กำหนดมาเลยค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.